กราบสวัสดีครอบครัวเกษตรรับทราบทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้น้องก้องจะมาบอกวิธีการทำยังไงให้ต้นทุเรียนนั้นออกดอกออกมาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่เป็นใจหรือไม่เป็นใจก็ตามนะครับผมเดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับอันดับแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ก่อนว่าต้นทุเรียนของเราเนี่ยมันสามารถออกดอกได้อย่างไรนะครับผม ต้นทุเรียนนะครับจำเป็นต้องมี2ปัจจัยนี้พ่วงด้วยช่วยกันนะครับถึงจะออกดอกได้นะครับปัจจัยที่1คือ ต้นสมบูรณ์ต้นแข็งแรงมีธาตุสารอาหารครบ ซึ่งหลายคนเนี่ยทำจุดนี้ได้ดีแล้วนะครับผมเพราะว่ามันทำง่าย ฉีดไปใส่ไปก็ ต้นสมบูรณ์ต้นแข็งแรงแล้วนะครับผมอันนี้ผ่านไปเนาะ ปัจจัยที่2เนี่ยนะครับผมหลายคนเนี่ยทำไม่ได้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับ สภาพแวดล้อมโดยรวมเนาะก็คือการกระตุ้นเองนะการกระตุ้นคืออะไรนะครับการกระตุ้นในหน้าที่นี้สำหรับต้นทุเรียนให้ออกดอกนะครับคือการปรับค่า CN ratio ในต้นทุเรียนนั่นเองนะการปรับค่า CN ratio คือการทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นนะครับมีปริมาณคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจนที่อยู่ในต้นนะครับถ้าในต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจน ฮอร์โมนในต้นนะครับก็จะเอาพลังงานทั้งหมดเลยเนี่ย ไปพัฒนาให้เกิดตุ่มตาดอกหรือชักนำให้ดอกออกมานั่นเอง แต่ถ้า ไนโตรเจนที่อยู่ในต้นมีปริมาณมากกว่าคาร์บอน ฮอร์โมนในต้น ก็จะเอาพลังงานทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับไปพัฒนาเป็นโครงสร้างเป็นการเจริญเติบโตเป็นการแตกแขนงเป็นการแตกใบอ่อนไป เพราะฉะนั้นนะครับเราเสียเงินเสียทองเสียตังค์ในการสะสมอาหารบำรุงมาตั้งนานแล้วนะครับเราอยากจะได้ดอกหรืออยากจะได้ใบครับ คำตอบก็คือดอกถูกไหมครับถ้าเราอยากได้ดอกต้องทำยังไงครับ ต้องทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยมีคาร์บอนมากกว่าไนโตรเจนถูกต้องไหมครับ ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะ และขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเลยคือ เราต้องทำการงดน้ำหรือว่ากักโศกนั่นเองนะครับ การกักโศกคืออะไรการกักโศกก็คือการที่เราไม่ลดน้ำหรือว่างดน้ำนั่นเองเนาะการที่เราไม่ลดน้ำหรืองดน้ำนะครับมันจะเป็นการปิดกั้นไนโตรเจนเนี่ยไม่ให้เข้าต้นเนาะเพราะว่าไนโตรเจนเนี่ยมันจะมาจากน้ำและเราไม่ลดน้ำเท่ากับเราไม่เพิ่มไนโตรเจนเข้ามาในต้น ทำให้ไนโตรเจนในต้นเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับผมส่วนในคาร์บอนจะเข้ามาในต้นได้อย่างไรนะครับก็ตามอากาศเลยครับคาร์บอนไดออกไซด์นะครับผมจะเข้ามาทางใบทุเรียนอยู่แล้วนะเป็นปกตินะจะเข้ามาแบบเองอัตโนมัติเลยนะครับเข้ามาทางใบเข้ามาทางใบแบบไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ ถ้าเป็นชาวสวนทางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ ระยองจันทราเนี่ยเขาก็จะมีช่วงแล้งให้นะครับมีช่วงที่ฝนไม่ตกให้นะครับในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ไปทำการกักโศกได้ แต่ว่าเราจะไปกักโศกช่วงไหนล่ะนะครับไม่ใช่ทุกช่วงนะครับที่จะสามารถกักโศกได้เดี๋ยวเรามาดูทางนี้เลยครับ อันนี้นะครับเป็นระยะใบเพสลาด นะครับผมที่เหมาะสมที่สุดแก่การทำสารนะครับ แก่การทำสารนะครับไม่ใช่แก่การกักโศกเนาะใบที่เหมาะสมแก่การกักโศกที่สุดเลยเนี่ยก็คือใบแก่นะใบแก่ดำตันแล้วก็ชันกระดกนะใบแก่ดำตันชันกระดกปุ๊บก็กักโศกได้เลยเนาะมันมีเหตุผลอยู่นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าสมมุติว่าใบนะครับยังอยู่ในระยะใบอ่อนที่ใบเป็นเพสลาดแบบนี้นะครับ เอาง่ายทุกระยะใบอ่ะที่ไม่ใช่ใบแก่นะครับ ต้นทุเรียนเนี่ยยังมีความจำเป็นต้องจะจัดส่งจัดสรรสารอาหารเนี่ยมาเลี้ยงบำรุงให้ชุดใบพวกนี้เนี่ยที่ยังไม่แก่เนี่ยให้มันมีพัฒนาการแก่นะครับผมไปจนถึงตอนแก่เลยเนาะ อาหารนะครับผมเมื่อใบแก่แล้วอาหารก็จะหยุดส่งไปที่ใบแล้วก็ย้อนกลับมาที่ใต้ท้องกิ่ง อาหารก็จะกลับมาอยู่ที่ใต้ท้องกิ่งนะครับ แต่ถ้ายังมีใบอ่อนอยู่หรือว่าใบไม่แก่นะครับอาหารก็จะ เลยใต้ท้องกิ่งไปเลี้ยงใบเหมือนเดิม ประมาณนี้นะครับ ผลสรุปสุดท้ายนะครับผม แนะนำเลยนะครับเราทำสารนะครับ ถ้าเราไม่ทำสารนะครับใบเนี่ยมันจะแตกออกมาเร็วมากแล้วทำให้ระยะเวลาของอาหารที่อยู่ใต้ท้องกิ่งเนี่ยมันจะมีแค่แป๊บเดียว เพราะว่าอีกประมาณสักพอใบแก่ปุ๊บอีกประมาณสัก10วันถึง15วันเนี่ยนะครับ ใบอ่อนก็เริ่มแตกออกมาแล้วพอใบอ่อนเริ่มแตกออกมาแล้วอีกแล้วใช่ไหมครับอาหารก็จะเลยใต้ท้องกิ่งไปอยู่ที่ใบอ่อน นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นไปกักโศกช่วง ใบแก่ดำตันเพราะว่าช่วงนั้นคือใต้ อาหารใต้ท้องกิ่งเนี่ยมี จำนวนเยอะนะครับผมประมาณนี้นะครับอย่าไปกักโศกช่วงใบอ่อนหรือใบเพสลาดนะครับต้องแก่ดำตันเท่านั้นนะครับแล้วค่อยกักโศกรดน้ำประมาณนี้เลยนะ ทางภาคตะวันออกเนี่ยก็สามารถกักโศกได้เพราะว่ามีช่วงแล้งให้กักโศกนะ มีช่วงแล้งให้แบบว่าไม่มีไนโตรเจนขึ้นต้นนะครับแต่ทางภาคใต้เนี่ยนะครับปัญหาก็แบบนี้แหละครับฝนตกตลอดฝนตกต่อเนื่องดินชื้นตลอดดินชื้นต่อเนื่องนะครับแล้วจะเอาเวลาไหนล่ะครับผมไปทำให้ไนโตรเจนในต้นเนี่ยมันลดน้อยลงถึงแม้ว่าเจ้าของสวนเองเนี่ย ไม่ลดน้ำก็ตามแต่เทวดาบนฟ้าเนี่ยก็ยังรดน้ำแบบนี้ให้กับสวนทุเรียนของเราอยู่นะครับผม และผมบอกเลยครับฟ้าปิดแบบนี้ไม่ได้แดดแบบนี้นะครับ ส่งผลทำให้ปริมาณคาร์บอนที่เข้ามาในต้นเนี่ยลดน้อยลงเช่นเดียวกันถ้าใครเจอสภาวะแบบนี้นะครับผมแดดน้อยนะครับฝนตกฟ้าปิดคาร์บอนได้รับจาก มาเข้ามาทางใบน้อยนะครับแล้วก็ดินไม่ยอมแห้งเลยฝนตกตลอดนะครับ ทำวิธี2วิธีต่อไปนี้1เลยเริ่มจากเพิ่มคาร์บอนก่อนดีกว่านะ คาร์บอนนะครับผมเราจะใช้น้ำตาลกลูโคสหรือว่าน้ำตาลทางด่วนที่เรารู้จักกันนะครับผมน้ำตาลกลูโคส เด็กโตสโมโนไฮเดรตนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะภาพของกระสอบให้ดูนะครับ บูม ภาพนี้ทุกคนก็สามารถแคปแล้วสามารถเอาไปซื้อที่ Lazada หรือ Shopee ได้เลยนะครับต้องเป็นยี่ห้อนี้นะครับเนาะอัตราก็1กิโลกรัมต่อน้ำ200ลิตรถ้าถัง1,000 ลิตรก็5กิโลกรัม นะ เอาน้ำตาลทางด่วนนะครับไปฉีดพ่นที่ใบนะครับในช่วงที่ ช่วงเวลาที่แบบฝนตกฟ้าปิดนะครับผม อาจจะไม่ต้องฉีดช่วงฝนตกแบบนี้ก็ได้เนาะเอาฝนหายตกก่อนก็ได้ในช่วงที่ฟ้าปิดต้นไม่ค่อยได้แดดเนี่ยนะครับเราเอาน้ำตาลทางด่วนไปฉีดด้วย เพราะว่าในน้ำตาลทางด่วนหรือว่าน้ำตาลกลูโคสนะครับมีคาร์บอนอยู่ เราก็สามารถเพิ่มคาร์บอนเข้ามาในต้นด้วยวิธีนั้นก็ได้นะครับผมแต่ถ้าฝนไม่ตกฟ้าไม่ปิดได้แดดดีก็ไม่ต้องเอามาฉีดเพราะว่าคาร์บอนเนี่ยได้รับดีมากในช่วงที่มีแดดนะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคเราเพิ่มคาร์บอนแล้วนะ เอาน้ำตาลกลูโคสมาฉีดตั้งแต่ใบ2เป็นต้นไปได้เลยนะครับ นะใบ2เป็นต้นไปหรือว่าใบที่เราจะใช้ทำดอกนั่นแหละครับผมเนาะใบสุดท้ายที่เราจะใช้ทำดอกเนี่ยเราเริ่มบวกน้ำตาลทางด่วนเข้ามาได้เลยนะ อันนี้คือเป็นวิธีการเพิ่มจำนวนคาร์บอนเข้ามาในต้น 2 คือวิธีลดไนโตรเจนนะวิธีลดปริมาณไนโตรเจนเข้ามาในต้นทำยังไงนะครับผมหลายคนบอกว่ามันทำไม่ได้หรอกเพราะว่าฝนเนี่ยมันตกตลอดแบบนี้แล้วจะ ลดไนโตรเจนยังไง วิธีง่ายเลยมาดูนี่ครับ ผมอยากแนะนำให้ทุกคนใช้ตัวเบรกไนโตรเจนนะครับ นะ ตัวเบรกไนโตรเจนก็คือตัวนี้นะครับผม เวลาที่ใส่ไปแล้วนะครับผมมันจะไปรั้งไนโตรเจนไปดึงไนโตรเจนเข้าหาตัวมันนะครับทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยไม่ได้รับไนโตรเจนจากน้ำฝนหรือจากไหนก็แล้วแต่นะ หลังจากการใส่ไปแล้ว4วันนะครับผมตัวนี้จะเริ่มดึงไนโตรเจนเข้าหาตัวมันเองแล้วจะไม่ให้เข้าต้นแล้วนะครับแต่ว่า4วัน มันยังดึงเบาอยู่นะครับมันยังดึงไม่แรงมากเนาะแต่ ระยะ การดึงแรงหรือว่าดึงได้ดีเนี่ยมันจะเพิ่มตามจำนวนวันเลยนะครับ5วันดึงดีขึ้นดึงแรงขึ้น6วันดึงดีขึ้นดึงแรงขึ้น7วัน ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึง30วันเนาะวันที่30เนี่ยเป็นวันที่ C ratio ตัวนี้นะครับสามารถดึงได้แรงและดึงได้ดีที่สุดแล้ว นะ และหลังจากนั้นก็ ไปอีก10วันเนี่ยมันก็ยังดึงอยู่นะครับ ไปจนถึง40วันแหละเนาะแต่ระยะเวลาจาก30วันไปจนถึง40วันหลังการใส่เนี่ยมันก็จะดึงเหมือนกันแต่ว่าดึงเริ่มเบาลงแล้วเนาะอัตราการเร่งของการดึงเนี่ยก็จะเริ่มเบาลง และหลังจาก40วันเป็นต้นไปเนี่ย มันจะทำการคลายไนโตรเจนออกมาเนาะตั้งแต่มันดึงตั้งแต่ช่วงแรกเลยเนี่ยนะครับ หลังจาก40วันไปแล้วเนี่ยมันจะเริ่มคลายไนโตรเจนออกมาให้กับรากทุเรียนให้กับต้นทุเรียนเนี่ยได้นำไปกินนำไปใช้ได้ปกติเนาะ กว่าจะถึงช่วงที่มันปล่อยเนี่ยรับประกันครับ ดอกออกมากันทั่วหน้าแล้วแหละครับผม นะ วิธีการใส่ตัวนี้นะครับ วิธีการใส่ตัวซีเรโชก็เอาไปใส่ช่วงใบเป็นสลัดแบบนี้ก็ได้นะครับผมแบบส่วนนี้เลยนะครับผม เอาไปใส่ช่วงใบเป็นสลัดนะครับ จะก่อนทำสารก็ได้ หรือหลังทำสารก็ได้นะครับผมอัตราการใส่ก็แล้วแต่ อายุต้นเลย แล้วแต่ขนาดทรงพุ่มเลยนะครับ ถ้าคิดง่ายๆก็ 5 ปี 5 โล 6 ปี 6 โล 7 ปี 7 โล 8 ปี 8 โล 9 ปี 9 โล 10 ปี 10 โล นะ แล้วก็ถ้าใส่แบบนี้แล้วยังดูเหมือนว่าไม่ค่อยทั่วทรงพุ่ม ก็สามารถใส่เพิ่มไปอีกได้นะครับ ตัวนี้ไม่ส่งผลทำให้รากเนี่ยเสียหาย หรือว่ารากเค็มใบไหม้ไม่มีส่วนผสมอะไรเลยเนาะ มันแค่ยิ่งใส่เยอะยิ่งเบรกไนโตรเจนได้ดีนะครับ แต่มันแค่จะเปลืองเงินเฉยๆนะผมถ้าใส่เยอะเกินไปนะแค่เปลืองเงินเฉยๆนะ ถ้าสวนไหนที่อยู่ทางภาคตะวันออกนะครับผม มีโอกาสแล้งให้ มีโอกาสแบบว่าทำดอกได้ ก็ไปกักโศกช่วงนั้น ไปงดน้ำช่วงนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อซีเรโชเพื่อเบรกไนโตรเจนนะครับ เราสามารถเบรกเองได้ เพราะว่าฝนเนี่ยมันทิ้งช่วงให้ แล้วก็ไปกักโศกช่วงนั้น แต่ว่าไม่ใช่ฝนแล้งอย่างเดียวแล้วกักโศกได้ ต้องดูที่ใบด้วย ใบต้องแก่ดำตัน มันชันกระดกก่อนเนาะ ใบแก่ดำตันปุ๊บค่อยกักโศก เพราะว่าถ้าใบแก่อาหารจะไม่ไปเลี้ยงใบแล้ว เพราะว่ามันแก่แล้ว มันก็จะย้อนกลับมาที่ใต้ท้องกิ่ง นะ อาหารเนี่ยจะเต็มท้องกิ่งเลย กักโศกแป๊บเดียวดอกก็ออกแล้ว นะ แล้วใครที่ยังลังเลว่าจะทำสารดีหรือไม่ทำสารดีนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทำได้เลย เพราะว่าถ้าไม่ทำนะครับ ระยะเวลาของอาหารที่อยู่ใต้ท้องกิ่งเนี่ยมันจะมีแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเนาะ แล้วทำไมถึงมีแป๊บเดียว เพราะอีกไม่กี่วันนะ อีกไม่กี่วันเท่านั้น อาหารเนี่ยก็จะไปเลี้ยงใบอ่อนอีกแล้ว เพราะว่าใบอ่อนเริ่มแตกเนาะ ประมาณ 10-15 วันเนี่ยใบอ่อนเริ่มมีแตกออกมาให้เห็นแล้ว ถ้าใบอ่อนเริ่มมีแตกออกมาให้เห็นนะครับ อาหารก็ จะจากตอนแรกที่อยู่ใต้ท้องกิ่ง มันก็จะไหลเลื้อยไปเลี้ยงใบอ่อนใหม่อีกครั้ง เพราะฉะนั้นทำสารนะครับ ใบอ่อนจะได้ไม่แตกออกมาเร็วนะ อาหารก็จะได้อยู่ใต้ท้องกิ่งนานๆ มีเวลากักโศกอะไรนานไปเรื่อย นะครับผม ส่วนภาคใต้ฝนตกแบบนี้ฟ้าปิดแบบนี้ คาร์บอนได้รับน้อยไนโตรเจนได้รับเยอะ อันดับแรกเอาน้ำตาลกลูโคสมาฉีด เพราะว่าน้ำตาลกลูโคสมีคาร์บอน เอามาฉีดทางใบอัตรา 1 กิโลกรัมต่อน้ำ200 ลิตร 5 กิโลกรัมก็ต่อน้ำ1,000 ลิตรนะครับผมฉีดทางใบไปเลยนะครับ ฉีดร่วมกับชุดอาหารที่ทุกคนฉีดนะครับผม นะ สมมุติทุกคนใช้ชุด4เกลออยู่ก็ฉีดชุด4เกลอไปบวกกับน้ำตาลกลูโคสถ้ากลัวในเรื่องของเชื้อราก็สามารถบวกคาร์เบนดาซิมหรือว่ายาเชื้อราอื่นๆไปด้วยได้ นะครับผม อันนี้คือเป็นวิธีการเพิ่มคาร์บอนเข้ามาในต้น และ 2 คือลดไนโตรเจน ลดไนโตรเจนก็เอาตัว CN ratio นับมาใส่ เพื่อจะได้ดึงไนโตรเจนนะครับล้างไนโตรเจนเข้าหาตัวมันเอง เพื่อไม่ให้เข้าต้นได้ ประมาณนี้ครับผมถ้าใครยังไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ